สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ มื้อนี้ผมก็พาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเบิ่งหมูนะครับ หมูเลือดสองสายนะครับ หมูสองสายแลนเรซผสมลาดไว้ครับ พ่อเขาสิเป็นลาดไว้เลือดร้อยนะครับ แม่เขาก็สิเป็นแลนเรซเลือดร้อยครับ ก็เลยได้ลูกออกมาเป็นซุมนี้นะครับ เป็นหก เป็นสองสายนะครับ นี่ครับ แล้วผมขายออกไปนะครับ ในราคาแม่ละ 10,000 บาทนะครับ ขายออกไปห้าตัวแล้วนะครับ ผมก็จะได้ 50,000 บาทนะครับ ในช่วงนี้หมูก็ราคาหมูกิโลกรัมละ 100 บาทนะครับ ที่ขายเป็นหมูมีชีวิตนะครับ ขายเป็นหมูหน้าฟาร์มนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ขายเป็นหมูไอ้เนื้อนะครับ ผมขายเป็นหมูแม่พันธุ์นะครับ ซึ่งหมูผมตอนนี้น้ำหนักมันอยู่ที่ 80 นะครับ 70 ถึง 80 นี่แหละครับ มันบ่ฮอด 90 เลยครับ แต่ว่าผมสามารถขายได้แม่ละหมื่น เอ้า มันก็ดีกว่าขายเป็นหมูเนื้อนะครับ ถ้าหมูเนื้อนี่มันก็สิตกอยู่ราคาตัวละ 7,000 บาท ประมาณนี้ เพราะว่ามันกิโล ตอนนี้อยู่บ้านผมมารับซื้อกิโลละ 98 บาทนะครับ 98 ถึง 100 ถ้าได้ 101 ถ้าได้หมูได้ 100 กิโลถึงจะได้ 10,000 บาทนะครับ เฉลี่ยโดยเฉลี่ยนะครับ แต่ว่าอันนี้หมูผมละอยู่ที่น้ำหนัก 70 ถึง 80 กิโลนะครับ แต่ว่าผมขายได้ตัวละหมื่นกว่าบาทนะครับ ผมก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ นี่ครับ เพราะว่าผมเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์สองสาย ถ้าเป็นหมูเนื้อมันก็บ่คุ้มอะครับผม เพราะว่าการขายของผมนะครับ ก็ขายทางเฟซ ทางไลน์นะครับ ทางโซเชียลนะครับ ผมก็โพสต์ขายนะครับ โพสต์ขายก็โพสต์ไกล โพสต์ขายนำกลุ่มนะครับ กลุ่มที่เขาเลี้ยงหมูนะครับ แล้วเขาก็เบิ่งกลุ่มว่านั่น กลุ่มนั้นเขามีสมาชิกจักคนนะครับ ต้องมีสมาชิกบ่ต่ำกว่า 10,000 คนขึ้นไปนะครับ ค่อยสิขายได้นะครับ เพราะว่าคนค่อยสิเห็นหลายนะครับ อันนี้ผมก็มาฝากไว้นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นหมูสองสายแท้ๆครับ บ่ได้ว่าสิเอาหมูสามสายแล้วมาขายเป็นหมูสองสายนะครับ อันนี้คือเป็นหมูสองสายจริงๆนะครับ พ่อมันเป็นลาดเลือดร้อย แม่มันก็เป็นแลนเรซเลือดร้อยนะครับ แล้วผมผสมออกมาผมก็ได้ชุดนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ หมูมันก็ราคาดีนะครับ ก็ถือว่าราคาดีเติบนะครับ ผมก็เลยขายได้นะครับ นี่ครับ หมูผมก็จะประมาณนี้ครับแต่ว่าตอนนี้มันน้ำหนักประมาณ80แล้วครับเพราะมันใหญ่ขึ้นแล้ว ตอนนี้ก็เหลืออยู่3แม่นะครับ3แม่นี่ก็อาจที่เอาไว้เฮ็ดแม่พันธุ์นะครับส่วนตัวผู้ก็สิไปขายเป็นหมูเนื้อนะครับเพราะว่าผมได้ตอนออกไปแล้วนะครับ นี่ครับหมูผม ก็มีตัวงามนะครับเมื่อท่าน ไอพี่ๆอยู่จังหวัดไอยโสธรนะครับเพิ่นมารับไปหาตัวนะครับเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเอาไปเลี้ยงต่อครับ ไปเลี้ยงเป็นหมูแม่พันธุ์ต่อเพิ่นก็จะเอาไปผสมกับดูหลอกนะครับ ผสมกับดูหลอกแล้วเพิ่นก็จะได้หมูเนื้อเป็นหมูเนื้อนะครับเป็นหมูสามสายนะครับ เพราะว่าหมูผมมันเป็นหมูสองสายอยู่แล้วไง เขาก็จะเอาไปผสมเป็นกับดูหลอกเป็นหมูสามสายแล้วเขาก็จะเลี้ยงขุน เป็นหมูเนื้อนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าหมูน้ำหนักประมาณ 70-80 กิโลเนี่ย ขายได้ตัวละหมื่นเนี่ยถือว่ากำไรดีนะครับเพราะว่า หัวอาหารก็ ไม่ได้เลี้ยงโดนนะครับถ้าเลี้ยงโดนไปนี่ก็เปลียงหัวอาหารเปลียงหัวอาหารเขาก็จะ ขาดทุนไปเรื่อยนะครับแต่ว่าอันนี้ผมขายหมูที่น้ำหนัก 70-80 กิโลแต่ว่าได้ตัวละหมื่นนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ลองทำแบบนี้บ้างครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้มาบอกมาสอนอย่างหรอกครับแต่ว่า ผมว่าผมทำแบบนี้แล้วมันคุ้มนะครับ ทำแบบนี้แล้วมันคุ้มค่ากว่าที่เราจะไปเลี้ยง หมูไอเป็นเนื้อนะครับเรื่องหมูเนื้อก็คุ้มค่าครับแต่ว่าช่วงนี้ราคา หัวอาหารก็คือว่าสูงครับเพราะว่าถุงนึง จังเสียก็ตก600-700 บาทแล้วครับ ผมก็เลยคิดว่าเลี้ยงหมูแม่พันธุ์ดีกว่าครับที่คุ้มค่ากว่า ครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับหมูผมก็ยังมีนะครับมีหมูผมก็ยังมีเรื่อยๆครับเป็นหมูสองสายครับ หมูสองสายกับหมูเลือดร้อยครับผมไม่ได้เฮ็ดเป็นหมูขุนขายนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจก็ทักมาได้นะครับทักมาทาง เฟซหรือว่าทักมาทาง YouTube ก็ได้ครับเพราะว่าผมลงช่อง YouTube ไว้ครับ นี่ครับ หมูผม นะครับอาหารก็จะเป็น กล้วยนะครับหยวกกล้วยผมให้มันกินนะครับเป็นอาหารเสริมไปในตัวครับเพราะว่าหยวกกล้วย ช่วยให้มันมีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็ ให้มันเย็นในตัวครับเพราะว่าช่วงนี้มันช่วงหน้าร้อนนะครับผมก็เฮ็ดให้มันร้อน เฮ็ดให้ ตัวมันเย็นลงนะครับมันเป็นยาเย็นนะครับว่าไงมันเป็นยาเย็นครับ นี่ครับ ครับสำหรับ ผู้ใดที่สนใจก็ทักมาได้นะครับยังเหลืออยู่ครับยังเหลืออยู่3โตครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม